ดูวิธีใช้กันก่อนเดี๋ยวได้ไปแล้วจะใช้ไม่เป็น แบบแรกมันจะเป็นหัว Type C แบบนี้ เสียบกับมือถือได้เลย เสียบปุ๊บไฟขึ้นสีเขียว จะเสียบกับ power bank ก็ได้ครับ นี่ขึ้นสีเขียวเหมือนกัน หรือจะเสียบกับหัวชาร์จที่มีพอร์ต Type C แบบนี้ก็ได้ เสียบปุ๊บก็ขึ้นสีเขียว จากนั้นเห็นตรงข้างในนี้ไหมมันขึ้นสีเขียว ปากเป่า มันจะขึ้นสีแดง ไม่ถึง ยี่สิบ วิดับตรง power bank ก็เหมือนกัน ปากเป่าปุ๊บขึ้นสีแดง ลองกันอีกทีแบบชัดๆ ปากเป่าขึ้นสีแดง จุดปุ๊บไฟติดปั๊บ ลองจุดเทียนดู ไม่ติดเทียนใหญ่ไป ตัวที่สองก็มาเป็นแท่ง ด้านหน้าก็เหมือนตัวที่หนึ่ง ส่วนด้านหลังจะเป็นพอร์ต Type C ใช้เสียบกับสายชาร์จได้ครับ เสียบไปปุ๊บ ไม่มีไฟใดๆเกิดขึ้น หมุนไม่ทีมีปุ่มกด กดปุ๊บ แดงปั๊บ ปล่อยมือ ดับ กดปุ่มพร้อมทิชชู่มาโอ้โห ติดเลย ไอแบบที่สองนี้พิเศษอยู่อย่าง ถ้าเรากดปุ่มทิ้งไว้นะ มันไม่ดับจนกว่าเราจะกดปล่อย นี่ ปล่อยปุ๊บดับปั๊บ และทั้งสองตัวจะมียางสีดำมาให้แบบนี้ จากนั้นเอาอีกฝั่งเสียบเข้าไปกับสายชาร์จ นี่ กันหายว่างั้นเถอะ จากแบรนด์ ESSAGER ครับ ไม่รู้เอาไว้ทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย จุดทิชชู่ได้เอาไปแคมปิ้งก็น่าจะ work อยู่แหละ ราคาไม่ได้แพงนะ แต่สต็อกมันเหลือน้อย โอ้โห